Vowel aw กับ au นะคะ ออกเสียงอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัว aw นะคะกับ au เนี่ยนะคะ เราจะออกเสียงเหมือนกับเสียง short vowel o นะคะ short vowel o ยังจำได้ไหมคะ ออกเสียงยังไง ออกเสียงว่าออนะคะ ตัวทาง phonetic จะเขียนแบบนี้นะคะ ออกเสียงว่าออนะคะ อย่างเช่นคำว่า hop อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เราจะออกเสียงว่า h อ p hop นะคะ hop นะคะ hop แบบนี้นะคะ เป็นเสียงออกนะคะ aw กับ au ก็ออกเสียงว่าออกเหมือนกันนะคะ สัญลักษณ์ทาง phonetic คือแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปเริ่มที่ aw ก่อนนะคะ aw ออกเสียงว่าออกนะคะ เช่นนะคะ l นะคะ L คือ l นะคะ aw คือออกนะคะ รวมกันเป็น l อ l นะคะ l อ l นะคะ D R A W นะคะ D R คือ d r นะคะ d r นะคะ แล้วก็ A W คืออนะคะ เป็น d r draw นะคะ d r draw นะคะ H A W K นะคะ H คือ h นะคะ A W คืออนะคะ แล้วก็ K ก็คือ k นะคะ h o k hawk นะคะ h o k hawk นะคะ h o k hawk นะคะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ เป็น C R A W L นะคะ C R นะคะ คือเป็น ครนะคะ คอควายรอเรือนะคะ แล้วก็ A W คืออนะคะ แล้วก็ L นะคะ คืออือนะคะ คืออือเหมือนเป็นตัวลอลิงนะคะ ครออู crawl นะคะ ครออู crawl นะคะ crawl นะคะ ก็จะเขียนเป็นแบบประมาณนี้นะคะ crawl นะคะ crawl ก็คือแปลว่าคลานนะคะ J A W นะคะ J นะคะคือเจอนะคะ เป็นจอจานนะคะ ทาง phonetic จะเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ A W ก็คืออนะคะ เจออจอนะคะ เจออจอนะคะ ก็คือมันจะเป็นตัวประมาณนี้นะคะ จอนะคะ จอนะคะ แล้วก็ A W นะคะ F U L นะคะ ไปดูทาง phonetic นะคะ ตัวนี้นะคะ มีกี่พยางค์เอ่ย มีสองพยางค์นะคะ เพราะว่ามีจุดตัวนี้เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเดียวเลยนะคะ ก็คือเป็นเสียงออกนะคะ ออกแล้วก็พยางค์ที่สองเป็น F นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ all นะคะ f all fall นะคะ awful นะคะ awful นะคะ awful คำนี้ออกเสียงว่า awful นะคะ awful แปลว่าแย่นะคะ แล้วก็ F L A W นะคะ F L คือ fl นะคะ for fun ลอลิงนะคะ ตัวนี้นะคะ A W คืออนะคะ เป็น fl เอ่อ fl อ flaw นะคะ fl อ flaw นะคะ flaw flaw ก็คือแปลว่าข้อบกพร่องนะคะ ไปดูคำแรกนะคะ crawl นะคะ crawl คือคลานนะคะ jaw นะคะ jaw นะคะ คือขากรรไกรนะคะ แล้วก็ awful นะคะ awful นะคะ แปลว่าแย่นะคะ แล้วก็ flaw นะคะ flaw นะคะ ก็คือแปลว่าข้อบกพร่องนะคะ ทีนี้นะคะไปดูที่ au บ้างนะคะ au นะคะ ก็จะออกเสียงว่าออกเหมือนกันนะคะ ออกเสียงว่าออกเหมือนกันอย่างเช่น ตัวแรกนะคะ P A U L นะคะ P คือ p นะคะ A U คืออนะคะ L คือ u นะคะ u นะคะ P O P O U Paul นะคะ P O U Paul นะคะ P A U S E นะคะ P คือ p นะคะ แล้วก็ A U คืออนะคะ S E นะคะ คือ s นะคะ s นะคะ เป็นตัว เป็นตัวเหมือนตัว Z นะคะ เป็น z นะคะ p o s pause นะคะ p o s pause นะคะ ต่อไป F A U L T นะคะ F คือ f นะคะ A U คืออนะคะ L คือ u นะคะ แล้วก็ T คือ t นะคะ o u t fault นะคะ f o u t fault นะคะ fault ก็คือ fault นะคะ ถ้าเกิดว่าเขียนเป็นวิธีการอ่านนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Paul นะคะ Paul แบบนี้นะคะ แล้วก็เอ่อ pause นะคะ p o pause นะคะ pause นะคะ แล้วก็ fault นะคะ fault ก็ก็จะเป็นออกเสียงเป็นอย่างนี้นะคะ f o u t fault นะคะ fault นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไปดูคำศัพท์ที่เพิ่มเติมมากขึ้นของตัว A W A U นะคะ S A U C E นะคะ S คือ s นะคะ เป็นซอเซอร์หรือซอโซ่ก็ได้นะคะ แล้วก็ A U คืออนะคะ แล้วก็ C E นะคะ จะเป็นเสียง S นะคะ เสียง S ก็คือ s นะคะ s o s sauce นะคะ s o s sauce นะคะ sauce sauce แบบนี้นะคะอ่าก็คือ sauce นั่นเองนะคะ แล้วก็ไปดู A U G U S T นะคะ มีทั้งหมด สอง พยางค์ด้วยกันนะคะ เน้นเสียงที่พยางค์หลังนะคะ พยางค์แรกนะคะจะออกเป็นเสียงออกนะคะ แล้วก็พยางค์หลังเนี่ยก็คือจะเป็นเกะนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะคือเป็น short vowel u นะคะ ออกเสียงว่าอะนะคะ แล้วก็ s t นะคะ st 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 นะคะ August นะคะ August นะคะ เน้นเสียงที่พยางค์หลังนะคะ August นะคะ August แปลว่าเดือนสิงหานะคะ ก็จะเป็นประมาณ ถ้าเกิดเขียนเป็นอย่างนี้ก็จะเป็น August นะคะ August ก็คือเดือนสิงหานะคะ A U T H O R นะคะ ก็มีกี่พยางค์เอ่ย มีสองพยางค์เหมือนกันนะคะ เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ ออกเสียงว่า อันนี้ก็เป็นอเหมือนกันนะคะอนะคะ แล้วก็พยางค์ที่สองนะคะ จะเป็นตัวทอทงนะคะ เป็นนะคะ แล้วก็ o เอ่อ er นะคะ er ตัวนี้คือ er นะคะ เป็น author นะคะ author นะคะ author ก็คือผู้เขียนนะคะ เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ author พยางค์หลังก็จะเป็นเสียงเบาๆนะคะ ต่อไป C L A U S E นะคะ C L คือ color นะคะ color คอควายลอลิงนะคะ แล้วก็ออกนะคะ แล้วก็ตัว Z นะคะ เป็นเสียง z นะคะ z นะคะ clause clause นะคะ clause clause นะคะ ก็จะเป็นเขียนประมาณนี้นะคะ clause นะคะ ก็คือแปลว่าประโยคย่อยนะคะ เอาละค่ะสรุปนะคะว่า au กับ aw นะคะ จะออกเสียงเหมือน short vowel o นะคะ ที่ออกเสียงว่าออนะคะ คือเราจะออกเสียงว่าออนะคะ แต่ว่าเวลาพอเขียนเป็นภาษาไทยมันจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนอนะคะ เป็นเหมือนอแต่เสียงมันจะเป็นไม่ได้อแบบยาวแบบนี้นะคะ มันจะเป็นอคือมันจะเป็นกึ่งระหว่างอกับอนะคะ ในภาษาไทยเรา คือภาษาอังกฤษมันก็จะไม่ได้แบบสามารถที่จะเทียบได้ตรงเป๊ะอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับตัว aw กับ au ค่ะ